เคยเป็นไหมครับเวลาเอารถยนต์ไฟฟ้าไปชาร์จไฟที่สถานีของ PTT EV Station แล้วไฟเข้าไม่เต็ม เห็นหน้าตู้เขียนว่าชาร์จได้ 120 กิโลวัตต์ แต่ทำไมรถของเราสเปค 150 กิโลวัตต์ หรือเป็น 200 กิโลวัตต์ ไปเสียบชาร์จที่ตู้ PTT แล้วไฟเข้าแค่ 80 กิโลวัตต์ คลิปนี้มีคำตอบครับ สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ YouTube Channel Paknam536 ครับ คลิปนี้ก็อยากจะมาอธิบายว่าทำไมเราเอารถยนต์ไฟฟ้าไปชาร์จที่ตู้ชาร์จของ PTT EV Station แล้วไฟเข้าไม่เต็ม อย่างในโจทย์ที่ว่ารถยนต์ไฟฟ้าของเรามีสเปครับไฟได้สูงสุด 150 กิโลวัตต์บ้าง 200 กิโลวัตต์บ้าง ไปเห็นตู้ PTT EV Station เห็นสเปคหน้าตู้ว่าชาร์จได้ 120 กิโลวัตต์ แต่พอไปเสียบชาร์จจริงๆ ไฟเข้าแค่ 80 กิโลวัตต์ หรือน้อยกว่านั้น มันเป็นเพราะอะไรตู้ไม่ดีหรือเปล่านะครับคำตอบเลยนะ คือตู้ชาร์จที่เป็นตู้ 120 กิโลวัตต์ของ PTT EV Station โดยส่วนใหญ่นะ เกิน 90% เลย จะเป็นตู้ชาร์จที่จ่ายกระแสไฟฟ้าได้สูงสุด 200 แอมป์ครับ ก่อนหน้านี้เนี่ยผมพูดถึงบ่อยมากๆในเรื่องของรถยนต์ไฟฟ้าที่ใช้สถาปัตยกรรม 800 โวลต์กับ 400 โวลต์ มันต่างกันยังไง มันดียังไง ต้องบอกว่าตู้ชาร์จของ PTT EV Station เนี่ยแม้ว่าหน้าตู้จะเขียนว่าสเปคจ่ายกำลังไฟได้สูงสุด 120 กิโลวัตต์ แต่ 120 กิโลวัตต์ของเขาเนี่ยคำนวณมาจากรถยนต์ไฟฟ้าที่ใช้สถาปัตยกรรม 800 โวลต์ครับ ซึ่งถ้าถามว่า เอ๊ะ รถยนต์ไฟฟ้าที่ใช้ในบ้านเราเนี่ย ส่วนใหญ่มันเป็นสถาปัตยกรรมแบบไหน คำตอบคือมันยังเป็นสถาปัตยกรรมแบบ 400 โวลต์โดยส่วนใหญ่ครับ เกิน 90% ของรถยนต์ไฟฟ้าในประเทศไทยยังเป็นสถาปัตยกรรม 400 โวลต์ครับ ส่วนรถยนต์ไฟฟ้าที่ใช้สถาปัตยกรรม 800 โวลต์ในประเทศไทยเนี่ยนับรุ่นได้เลยนะครับ อันแรกก็คือตัวของ Porsche Taycan ตัวของ Audi e-tron GT ตัวของ Hyundai Ioniq 5 Ioniq 6 ตัวของ XPeng G6 XPeng X9
และ AION Hyptec HT
อะไรประมาณนี้นะครับ ที่ใช้สถาปัตยกรรม 800 โวลต์อยู่ณปัจจุบันนี้ ส่วนรุ่นอื่นๆเนี่ยยังใช้สถาปัตยกรรม 400 โวลต์โดยส่วนใหญ่ มีที่เป็นแบบสูงขึ้นมาหน่อยก็จะเป็นตัวของฝั่ง BYD Seal กับ BYD Sea Lion นะครับ ที่แรงดันไฟฟ้าเขาเนี่ยอยู่ระดับ 600 โวลต์แล้ว แต่ว่ากำลังไฟในการชาร์จของเขาเนี่ยเขาล็อกไว้ไม่เกิน 150 กิโลวัตต์นะครับ แต่ว่า ผมบอกเลยค่าโวลต์เนี่ยสำคัญมากสำหรับการชาร์จรถยนต์ไฟฟ้าในประเทศไทย เพราะว่าตู้ชาร์จที่เป็นเรียกได้ว่าตู้ชาร์จที่ mass ที่สุดในประเทศไทยของเรา ก็ต้องยอมรับว่าตู้ของ PTT EV Station เนี่ยเขา mass สุดนะครับ ตั้งอยู่ครบทุกจังหวัดณตอนนี้แล้ว ซึ่งสาเหตุที่ทำให้รถยนต์ไฟฟ้าโดยส่วนใหญ่เนี่ยแม้ว่าจะมีสเปคการชาร์จไฟที่ได้กิโลวัตต์สูงกว่าที่ตู้ชาร์จเคลมไว้ แต่ไฟเข้าแค่ 80 กิโลวัตต์หรือต่ำกว่านั้น สาเหตุก็คือตู้ชาร์จของ PTT EV Station เกิน 90% ณ ปัจจุบันนี้ใช้เป็นตู้ชาร์จ 200 แอมป์ครับ 200 แอมป์คืออะไร ค่าแอมป์ก็คือค่ากระแสไฟฟ้า ที่ไหลเข้าสู่ตัวรถหรือจ่ายออกมาจากตัวตู้ชาร์จนั่นเองครับอ้าวแล้วทำไมรถยนต์ไฟฟ้าที่เคลมว่าฉันรับไฟได้150กิโลวัตต์แต่ว่าไปชาร์จปุ๊บไฟเข้า80เพราะว่ารถของคุณเนี่ยยังเป็นสถาปัตยกรรม400โวลต์ครับ เวลาคิดคำนวณกำลังไฟฟ้าออกมาของตัวรถยนต์ไฟฟ้าเนี่ยมันจะขึ้นอยู่กับตัวเลข2ตัวครับได้แก่ค่าโวลต์และก็ค่าแอมป์ครับ เพราะว่ารถยนต์ไฟฟ้าที่ใช้สถาปัตยกรรม400โวลต์เนี่ยค่าโวลต์ของเขาจะอยู่ที่400โวลต์นะครับส่วนตัวตู้ชาร์จเนี่ยเขาจะจ่ายไฟออกมาจำกัดไปที่200แอมป์ครับเมื่อเราเอา400คูณกับ200หาร 1,000 เนี่ยก็จะพบว่าค่ากำลังไฟฟ้าที่ออกมาเนี่ยอยู่ที่80กิโลวัตต์นั่นเองถ้าเราอยากได้กำลังไฟที่เยอะกว่านี้อยากให้รถมันชาร์จเร็วกว่านี้คุณก็ต้องไปหาตู้ชาร์จที่จ่ายแอมป์เยอะกว่านี้นะครับเพราะว่าตู้ของ PTT ล็อกค่าแอมป์แค่200แอมป์ อ้าวแล้วอย่าง Tesla Model 3 Model Y เนี่ยเป็นสถาปัตยกรรม400โวลต์เหมือนกันทำไมถึงชาร์จไฟที่ Tesla Supercharger แล้วได้กำลังไฟสูงสุดถึง250กิโลวัตต์คำตอบก็คือตู้ชาร์จของ Tesla Supercharger เนี่ยเขาจ่ายค่าแอมป์สูงมาฮะทำให้รถของ Tesla เนี่ยมันชาร์จได้เร็วมากๆนะครับทีนี้สาเหตุที่ว่าทำไม PTT EV Station ต้องใช้ตู้ชาร์จ200 แอมป์โดยส่วนใหญ่ทั้งประเทศนะครับ อันนี้เนี่ยเป็นข้อมูลที่ผมพูดคุยกับทางผู้บริหารของทาง EV Station นะครับนั่นคือคุณพี่สิงห์นั่นเองนะฮะในงาน Meeting EV Go Fan Meet ที่ผ่านไปแล้วนะครับที่ผมขับเจ้า EQE ไปนอนแคมปิ้งในรถนั่นแหละงานเดียวกันนะครับแต่นี่จะเป็น part แบบว่า เชิงซีเรียสกันนิดนึงนะครับผมก็ list คำถามหลายๆคำถามนะที่เกี่ยวกับการใช้งานรถยนต์ไฟฟ้าในประเทศไทยที่เรียกได้ว่า แม่มันดีกว่านี้ได้ <laughs> ซึ่งต้องบอกว่าคำถามทั้งหมดนี้เนี่ยจะเป็นสิ่งที่ผมเคยเจอมาก่อนหน้านี้แล้วนะครับแล้วก็เป็นเรื่องคาใจมากๆไม่มีโอกาสได้สอบถามไม่มีโอกาสได้พูดคุยครั้งนี้ก็เลยเป็นโอกาสที่ดีมากๆที่ผมได้พูดคุยกับทางผู้บริหาร EV Station นะฮะแล้วก็ได้เจอกับทีมพัฒนาด้วยนะครับก็ทีมงานต่างๆของเขาก็มาในงานนี้นะผมก็เลยได้พูดคุยกับเขาว่า มันเกิดอะไรขึ้นนะครับว่าทำไมมันเป็นแบบนี้อย่างแรกเลยนั่นคือคุณผู้ชมบอกตรงนี้ก่อนเลยนะ PTT EV Station วันนี้เขาย้ายแอปพลิเคชันแล้วนะครับจากแอปสีขาวไปแอปสีฟ้าเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ ถามว่าทำไมต้องย้ายแอปนะครับ คำตอบที่ตอบมาแบบง่ายมากๆแบบเรียบง่ายสุดๆเลยนั่นคือการย้ายแอปเหมือนย้ายบ้านครับเพราะว่าในแอปเก่าเนี่ย PTT EV Station ที่เป็นแอปสีขาวเนี่ย ทุกท่านน่าจะเคยเจอปัญหาเหล่านี้ครับ ค้าง หมุนโหลดไม่ขึ้น สแกนแล้ว อยู่ดีๆแอปก็เด้ง อะไรอย่างนี้นะครับเป็นปัญหาที่เจอกันบ่อยๆซึ่งผมเนี่ยเจอหมดแล้วพวกนี้นะก็ report กันไปเรื่อยๆเนาะ ทีเนี้ยโครงข่ายของ EV Station มันโตขึ้นเรื่อยๆฮะคุณผู้ชมมันก็มีข้อมูลมี traffic มากยิ่งขึ้นเรื่อยๆทำให้แอปเก่าเนี่ยมันไม่ไหวนะครับคือมันโตกว่านี้ไม่ไหวแล้ว ทำให้มันเกิดเป็นแอปใหม่ขึ้นมาครับเป็นแอป PTT EV Station สีน้ำเงินนั่นเองนะซึ่งแอปตัวใหม่เนี่ยมันจะเชื่อมต่อกับระบบต่างๆของ OR ได้ดีมากยิ่งขึ้นเพราะ OR คือบริษัทแม่ของตัว EV Station อีกทีนะฮะซึ่งมันก็เลยทำให้เขาต้องย้ายแอปนะฮะแล้วก็อีกอย่างหนึ่งที่ย้ายแอปเลยนะถ้า เรียนตามตรงแบบฟังง่ายๆก็คือถ้า EV Station แอปสีขาวเนี่ยถ้าเปรียบเป็นบ้านนะมันก็คือบ้านไม้ที่แบบเริ่มเก่าแล้วเป็นบ้านไม้ที่เราสร้างมาอยู่ตอนแรกอ่ะแบบมันก็อยู่ได้เนาะแต่ว่าถ้าเรามีแบบมีคนเยอะขึ้นมีคนมาอยู่เยอะขึ้นมีนู่นนี่นั่นมีนี่มาใส่เยอะขึ้นเนี่ย บ้านไม้มันก็เริ่มไม่ไหวนะครับก็เลยต้องเปลี่ยนบ้านใหม่เป็นบ้านเดี่ยวแบบเป็นปูนคอนกรีตเสริมเหล็กไปเลยแล้วก็มาพร้อมกับที่ดินแปลงใหญ่มากๆที่ไว้รองรับการเติบโตได้อีกมากมายมหาศาลเนี่ยครับก็คือสาเหตุว่าทำไมเขาต้องย้ายจากแอปสีขาวไปเป็นแอปสีฟ้าและอีกคำถามที่สำคัญมากๆนั่นคือ เขาเปลี่ยนผู้พัฒนาแอปใหม่หรือเปล่าโหอันนี้เรียกได้ว่าก็แอบแซวๆนิดนึงนะว่าอันนี้เปลี่ยนแอปเนี่ยเปลี่ยนทีม develop แอปใหม่ด้วยหรือเปล่าคำตอบคือเปลี่ยนใหม่หมดเลยนะครับโอ้โหเรียกได้ว่าเซอร์ไพรส์กันเลยทีเดียวก็คิดว่าแอปใหม่น่าจะดีนะแล้วก็ผมใช้แอปใหม่มาสักพักหนึ่งมันก็ดีนะใช้ได้เลยทีเดียวครับทีนี้เข้าเรื่องหลักของเรานั่นคือทำไมเอารถไปชาร์จที่ PTT EV Station แล้วมันได้ไฟไม่เต็มกิโลวัตต์ที่เคลมไว้บอก120ทำไมไฟเข้า80คำตอบอย่างที่เรียนไปเบื้องต้นนั่นคือเขาใช้ตู้ชาร์จที่จ่ายไฟได้สูงสุด200แอมป์ครับอ้าวแล้วทำไมใช้ตู้200แอมป์ทำไมไม่ใช้ตู้แบบ300แอมป์400แอมป์ที่มันจ่ายไฟได้แรงๆใช่ไหมคำตอบก็คือถ้าย้อนกลับไปเมื่อ2ปีที่คำตอบก็คือถ้าย้อนกลับไปเมื่อ2ปีที่แล้วเนี่ยตอนที่ทาง EV Station เขาก่อกำเนิดขึ้นมาเนี่ยเขามีจุดประสงค์ที่ต้องการขยายโครงข่ายสถานีชาร์จรถยนต์ไฟฟ้าให้มันกระจายไปทั่วประเทศก่อนนะครับอันนี้คือพันธกิจแรกของเขาเพราะว่าถ้าเราย้อนกลับไปเมื่อ 2-3 ปีที่แล้วเนี่ยสถานีชาร์จรถยนต์ไฟฟ้าในประเทศไทยนับแห่งได้เลยนะแล้วก็ตู้ชาร์จที่แบบเราคิดว่าเร็วแล้วในวันนั้นนะคือตู้ชาร์จ50กิโลวัตต์ฮะคือมันตั้งเต็มไปหมดเลยจะเป็นตู้ของ PEA Volta อันนั้นน่ะคือเริ่มเยอะแล้วแต่ตู้ชาร์จที่แรงกว่านี้เป็นระดับ120กิโลวัตต์วันนั้นยังไม่มีนะครับซึ่งถ้าเรามองย้อนกลับไปเมื่อ2ปีที่แล้วเนี่ย ไอ้ตู้120กิโลวัตต์ก็ถือว่าโอเคแล้วนะคือแรงแล้วนะครับซึ่งในวันนั้นเนี่ยทาง PTT EV Station เขาเลือกตู้200แอมป์ในการเน้นขยายโครงข่ายถามว่าทำไมเลือกตู้200แอมป์คำตอบก็คือ ราคาของตู้ชาร์จครับเขาไม่ได้บอกราคาผมตรงๆนะครับว่าราคาตู้ชาร์จเนี่ยมันตู้ละกี่บาทผมพยายามแบบถามมากๆพี่ครับ ตู้ชาร์จตู้หนึ่งมันกี่บาทครับเขาก็แบบ มันตอบยากมากๆเลยนะครับอ่ะโอเคถ้าเราถามกับระดับทีมขยายเครือข่ายยังตอบยากมันก็คงตอบยากจริงๆนะครับซึ่งผมก็เลยให้เขาแบบลองยกตัวอย่างได้ไหมครับแบบจินตนาการมโนภาพออกมาหน่อยว่าให้มันเห็นภาพง่ายๆว่ามันเป็นยังไงคำตอบก็คือราคาตู้ชาร์จ200แอมป์ในวันนั้นนะครับย้อนกลับไปเมื่อ2ปีกว่าๆเนี่ย ราคาตู้ชาร์จ200แอมป์ let's say นะสมมุตินะครับว่าราคาตู้ละ1ล้านบาทส่วนตู้300แอมป์เนี่ยราคาอยู่ที่ 1.5 ล้านบาทนะประมาณนี้ก่อนนะครับตู้200แอมป์ตู้ละล้าน300แอมป์ 1.5 ล้านอันนี้ยกตัวอย่างราคาอาจจะไม่ใช่ตามนี้นะครับแล้วก็ปัจจุบันนี้ราคาอาจจะถูกกว่านี้ ต้องบอกว่าอันนี้คือข้อมูล2ปีกว่าแล้วนะแล้วก็เป็นการยกตัวอย่างให้เห็นภาพง่ายๆด้วยโอเคเข้าเรื่องทีเนี้ยสมมุติว่าเขามีงบประมาณนะครับตั้งกรอบงบประมาณเป็นก้อนใหญ่ๆออกมาเนี่ยตั้งไว้อยู่ที่100ล้านบาทแล้วก็มี KPI ว่าคุณต้องขยายสถานีชาร์จเนี่ยให้มันครอบคลุมครบ77จังหวัดทั่วประเทศ เริ่มเห็นภาพแล้วใช่ไหมถ้าเราเอาเงิน100ล้านบาทเนี่ยไปซื้อตู้ชาร์จ300แอมป์ที่ตู้ละ 1.5 ล้านบาท คุณจะซื้อตู้ชาร์จได้แค่66ตู้เท่านั้นฮะแต่ถ้าเกิดคุณไปซื้อตู้200แอมป์เนี่ยคุณซื้อได้100ตู้เลยทีเดียวซึ่งประเทศไทยเนี่ยมีทั้งหมด77จังหวัดถูกไหมถ้าเราเอาตู้ชาร์จ200แอมป์เนี่ย มันจะเป็นไปตาม KPI เลยก็คือ KPI ต้องการให้ลงครบ77จังหวัดถ้าคุณซื้อตู้200แอมป์คุณได้ทั้ง100ตู้แค่นี้ก็ achieve KPI ดีกว่าที่กำหนดไปอีกแต่ถ้าเกิดไปซื้อตู้300แอมป์เนี่ยตู้ละ 1.5 ล้านบาทอ่ะ มันก็ได้แค่66ตู้มันก็ยังไม่ achieve KPI นะก็ประมาณนี้นะครับต้องบอกว่าจุดประสงค์ในการขยายวันนั้นน่ะคือเขาเน้นให้โครงข่ายอ่ะมันครอบคลุมทั่วประเทศไม่ได้เน้นแรงนะซึ่งวันนี้เนี่ยสถานีชาร์จรถยนต์ไฟฟ้าจากประสบการณ์ใช้งานของผมเนี่ยผมกล้าพูดเลยว่ามันครอบคลุมทั่วประเทศครับเพียงแต่ว่าในถนนสายรองอาจจะยังไม่เยอะเท่าถนนสายหลักเท่านั้นเองแต่ทาง PTT EV Station เขาก็ยืนยันเลยนะครับว่าในรัศมีไม่เกิน150กิโลเมตรยังไงก็มีตู้ชาร์จของเขาอย่างแน่นอนอย่างน้อย1ตู้โอ้โห ก็เรียกได้ว่าเป็นจุดหมายหลักในการทำโครงข่ายสถานีชาร์จรถยนต์ไฟฟ้าในวันนั้นของเขานะแล้วก็อีกสาเหตุหนึ่งนะครับว่าทำไมเลือกแค่200แอมป์นะครับ ถ้าเราไปดูตามยอดขายรถยนต์ไปดูตามยอดจดทะเบียนรถยนต์ไฟฟ้าเนี่ยเราจะเห็นได้ว่ารถยนต์ไฟฟ้าที่ขายได้มากที่สุดในประเทศไทยนะครับเป็นกลุ่มแมสเลยแล้วกัน จะมีอยู่3แบรนด์หลักนะครับก็คือ 1 BYD 2 Neta 3 MG นะฮะแล้วก็มีอีกหลายๆแบรนด์นะครับที่ยอดขายสูงเหมือนกันอย่างตัวของ Aion ก็สูงนะครับตัวของ Great Wall Motor ก็สูงนะครับ ซึ่งทั้งหมดเนี่ยคุณจะเห็นได้ว่ารถยนต์ไฟฟ้าที่อยู่ในกลุ่มราคาไม่เกิน1ล้านบาทเนี่ยสเปคในการชาร์จไฟจะอยู่ไม่เกิน80กิโลวัตต์สักรุ่นครับส่วนใหญ่จะอยู่ประมาณนี้นะอาจจะมีขยับขึ้นไปถึงระดับ88กิโลวัตต์บ้างไปถึง100กิโลวัตต์บ้าง แต่ว่ายังไงก็แล้วแต่เนี่ยทุกรุ่นเนี่ยมันรับไฟประมาณ80กิโลวัตต์ได้แบบชิวๆนะบางรุ่นอาจจะรับได้แค่ 50-60 กิโลวัตต์ด้วยซ้ำไปนะฮะทำให้ถ้าเป็นตู้ชาร์จที่เป็นตู้200แอมป์เนี่ย เมื่อคูณกับ400โวลต์ มันก็จะจ่ายไฟออกมาสูงสุดที่80กิโลวัตต์ซึ่งมันเหลือๆแล้วนะแล้วก็รถยนต์ไฟฟ้าที่อยู่ในกลุ่มเนี่ยเขาเคลมสเปคชาร์จ 30-80% ภายในเวลา30นาทีทั้งนั้นนะครับเพราะงั้นแล้วตู้200แอมป์มันเพียงพอสำหรับรถยนต์ไฟฟ้าโดยส่วนใหญ่ในประเทศไทยครับแต่พอเข้าปี 2024 เนี่ยเราก็เริ่มเห็นแล้วว่ารถยนต์ไฟฟ้าที่มันมีสเปคชาร์จไฟได้แรงๆเนี่ยมันเริ่มเยอะขึ้นนะอย่างถ้าราคาแบบล้านบวกลบเนี่ยโอ้โหหลายรุ่นก็ชาร์จได้แรงนะอย่าง Aion V ก็รับระดับ170กิโลวัตต์ไปเลยนะหรือขยับขึ้นไปหน่อยก็เป็น BYD Seal BYD Sealion ก็เป็น150กิโลวัตต์ตัว Zeekr X ก็150กิโลวัตต์นะครับ อย่างรถยุโรปเนี่ยก็คุยกันระดับ200กิโลวัตต์บวกลบไปเลยนะครับซึ่งพอตัวเลือกรถยนต์ไฟฟ้ามันเยอะขึ้นรุ่นใหม่ๆเข้ามาเยอะขึ้นเนี่ยตู้ชาร์จอะที่มันเป็น facility ที่มันอยู่กับที่เนาะมันไม่สามารถแบบเดินได้มันเดินไม่ได้นะมันก็ถูกตั้งมา2ปีแล้วอ่ะมันก็เรียกได้ว่าถ้าคุยกับรถไฟฟ้ายุคปัจจุบันที่เทคโนโลยีมันดีขึ้นอ่ะ มันก็ชาร์จช้าไปแล้วสำหรับรถกลุ่มนั้นยิ่งแบบรถที่แบตใหญ่มากๆแบบแบตไซส์แบบ100กิโลวัตต์อาวอะไรอย่างงี้ไปเจอตู้ชาร์จแบบไฟเข้า80โอ้โหจบเลยนะชาร์จชั่วโมงกว่าก็ไม่เต็มนะแบบนั้นแต่อย่างที่ผมบอกถ้ารถยนต์ไฟฟ้าในกลุ่มราคาไม่เกินล้านน่ะส่วนใหญ่ไซส์แบตเตอรี่มันจะอยู่ประมาณ 40 ถึง 60 กิโลวัตต์อาวอยู่ประมาณนี้แหละนะซึ่งถ้าไฟมา80เนี่ยมันก็ชาร์จภายในชั่วโมงมันยังไงก็เต็มนะครับก็เลยเป็นสาเหตุว่าทำไมเขาตั้งแค่200แอมป์ในตอนนั้นนะครับแต่ในวันนี้เนี่ยรถไฟฟ้าสเปคสูงๆมันเริ่มมาเยอะขึ้นแล้วก็ประกอบกับพันธกิจแรกของทาง EV Station เขา achieve ไปแล้วนะครับเขาบรรลุผลไปแล้วก็คือเขาตั้งสถานีชาร์จครบ77จังหวัดทั่วประเทศแล้วลำดับต่อไปนะครับที่เขาได้บอกมาก็คือการตั้งสถานีชาร์จแบบ Charging Hub ครับก็คือจะเป็น1สถานีเนี่ยจะมีช่องชาร์จอย่างน้อยเนี่ยประมาณ6ช่องจากเดิมเนี่ย1สถานีชาร์จนะครับจะมีเครื่องชาร์จแค่1เครื่อง กับ2ช่องชาร์จเท่านั้น ต่อไปเนี่ยจะเป็น6ช่องชาร์จ3เครื่องชาร์จนะครับก็ เขาฟัง feedback มาเยอะมากๆว่าอ่ะโอเค ผู้ใช้รถไฟฟ้าต้องการอะไรอ่ะหนึ่งต้องการช่องชาร์จเยอะๆเพราะว่าอย่างช่วงเทศกาลเนี่ยโอ้โหรถไฟฟ้ามันวิ่งต่างจังหวัดกันเยอะใช่ไหมถ้าไปออกันอยู่ที่เดียวรอชาร์จฉ่ำนะคันหนึ่งก็มีครึ่งชั่วโมงนะในการชาร์จถ้าเกิดต้องรอคิวสัก3คิวเนี่ยซัดไปชั่วโมงครึ่งแล้วนะโอ้โหเสียเวลาสุดๆแล้วนะถ้าแบบนั้นแต่ถ้าเกิดช่องชาร์จมันเยอะนะครับมันเลยทำให้สามารถรับรถได้ต่อชั่วโมงเนี่ยมันเยอะมากยิ่งขึ้นมันก็จะช่วยทำให้การเดินทางไกลด้วยรถยนต์ไฟฟ้าเนี่ยมันสะดวกมากยิ่งขึ้นอันที่2คือของเดิมเนี่ยมันเป็น200แอมป์ใช่ไหมเขาเลยจัดให้ของใหม่เป็น300แอมป์ก็จะทำให้ชาร์จรถยนต์ไฟฟ้าได้เร็วมากยิ่งขึ้นในกลุ่มของรถที่มันรับไฟได้สูงๆก็พวกแบบรถไฟฟ้ารุ่นใหม่ๆที่เข้ามาช่วงปี 2024 ส่วนใหญ่รับไฟได้สูงมากอยู่แล้วนะครับแล้วก็อีกอันนึงที่เขาทำให้ก็คือหลังคาฮะ มีหลังคาสักทีนะฮะจากตอนแรกเนี่ยก็แซวกันหนักหน่วงมากทำไมตู้ชาร์จต้องไปตั้งตากแดดตากฝนแบบนั้นนะครับเวลาฝนตกทีออกไปชาร์จนี่เรียกว่าตัวเปียกมันล็อกมาแลกเลยนะแต่รอบนี้เนี่ยเขาทำหลังคาให้แล้วก็เรียกได้ว่าตอบโจทย์ผู้ใช้งานรถยนต์ไฟฟ้ามากยิ่งขึ้นครับแต่ราคาค่าชาร์จก็จะขยับขึ้นไปนิดหน่อยนะฮะถัดมาครับกับปัญหาเรื่องของ low priority ครับ คือทำไมตู้ชาร์จ PTT EV Station เนี่ยอันนี้ยอมรับตามตรงว่าติด low priority เยอะจริงๆนะอย่างผมเนี่ยส่วนตัวผมใช้ตู้ชาร์จรถยนต์ไฟฟ้ามา น่าจะเกือบทุกค่ายแล้วนะ ไม่ค่อยเจอติด low priority นะครับแม้จะใช้ในเมืองก็เหอะแต่ตู้ของ PTT EV เจอบ่อยมากนะ ติดเรื่องนี้บ่อยคำตอบเลยนะคำตอบเลยอันนี้ขออ่านนิดนึงนะครับ เพราะว่ามันเป็นปัจจัยที่ไม่สามารถควบคุมได้ครับโดยเหตุเกิดจากผู้ให้บริการโครงข่ายไฟฟ้ายังให้ความสำคัญกับสถานีชาร์จรถยนต์ไฟฟ้าน้อยกว่าบ้านอยู่อาศัยครับโดยฝั่งผู้ให้บริการไฟฟ้าเนี่ยเขายังอยู่บนหลักคิดที่ว่าการแบ่งไฟฟ้าให้สถานีชาร์จเนี่ยมันเทียบเท่ากับการจ่ายไฟให้กับบ้านเรือนถึงประมาณ20หลังคาเรือนเลยทีเดียวต่อการชาร์จรถยนต์ไฟฟ้า1คัน ซึ่งถ้ามองกันแบบ อารมณ์แบบเหมือน เราจะเลือกใครดีอะระหว่างรถคันเดียวกับบ้าน20หลังอะเขาเลือกบ้าน20หลังอยู่ณวันนี้นะครับแต่ณปัจจุบันอันนี้เป็นข้อมูลจากทาง ทีมพัฒนาแอปนะครับเขาบอกว่าประเทศไทยของเราเนี่ยยังมีไฟฟ้าเหลือให้ใช้งานเยอะอยู่ ซึ่งเขาก็ถามกลับมาหาผมนะครับว่าคุณเคยเห็นกรุงเทพไฟดับทั้งเมืองแบบ black out เลยไหมแบบว่าอยู่ดีๆไฟดับทั้งเมืองแบบดับพรึบแบบกระทั่งแบบรถ BTS ก็วิ่งไม่ไหวอะไรอย่างงี้ตึกต่างๆไฟดับเกลี้ยงทั้งเมืองเนี่ยเคยเห็นเหตุการณ์แบบนี้ไหมนะครับเขาก็ถามกลับมาแบบนี้ผมก็ลองนึกๆดูปีนี้ก็30แล้ว ก็ยังไม่เคยเห็นอะไรแบบนี้เหมือนกันนะครับด้วยเหตุนี้เองเนี่ยทาง EV Station Plus เนี่ยเขาเลยไม่ได้นิ่งนอนใจเรื่อง low priority นะครับก็เลยกำลังประสานงานอย่างใกล้ชิดกับผู้ให้บริการโครงข่ายไฟฟ้าเพื่อทำให้การชาร์จรถยนต์ไฟฟ้าเนี่ยรวดเร็วไม่ติดปัญหาไฟมาน้อยบ่อยๆแต่ก็ยอมรับมานะครับว่ายังมีขั้นตอนอีกเยอะมากๆโดยทางทีม EV Station เขาก็แอบแซวกลับมานะครับว่านี่ผมช่วยขายไฟให้ตั้งเยอะผมไม่ใช่ลูกป้าเหรอ อันนี้เรียกได้ว่าโอ้ผมลั่นเลยนะก็เข้าใจเขาเหมือนกันนะ คือเราเป็นผู้ใช้อะเราก็ต้องใจเขาใจเราเราต้องฟังทั้งฝั่งของผู้ให้บริการด้วยนะครับว่าทำไมเขาถึงทำออกมาแบบนี้นะครับเนี่ยถ้าเราแบบอยู่แค่ในมุมผู้ใช้อย่างเดียวเราก็ไม่ได้สนใจอะไรอยู่แล้วเราก็ต้องการใช้งานให้มันสะดวกมากที่สุดแต่เราก็ต้องมองย้อนกลับไปที่พื้นฐานด้วยว่าพื้นฐานมันเป็นยังไงนะครับผู้ให้บริการเขาคิดอะไรอยู่แล้วก็เบื้องหลังของผู้ให้บริการมันมีอะไรบ้างถ้าเรารู้ตรงนี้มันก็จะทำให้เราเข้าใจได้มากยิ่งขึ้นเพราะวันนี้ถ้าเราพูดกันตามตรงรถยนต์ไฟฟ้าในวันนี้ยังเป็นช่วงแรกมากๆนะครับยังเป็นช่วงแบบกำลังโตเป็นเด็กกำลังโตว่างี้ดีกว่ามันไม่ใช่แบบเป็นสิ่งที่อยู่มานานมากๆเหมือนกับรถน้ำมันที่เราใช้จนคุ้นชินแล้วแต่รถไฟฟ้าเนี่ยมันเป็นของใหม่นะครับบางคนยังไม่รู้จักด้วยซ้ำไปว่ารถไฟฟ้าคืออะไรบางคนยังไม่รู้เลยว่าเฮ้ยมีรถไฟฟ้าวิ่งบนถนนแล้วอันนี้เรื่องจริงนะจากที่ผมพูดคุยกับคนมาเยอะมากๆนะอันนี้เป็น feedback ที่ได้ยินมากับหูก็มาเล่าสู่กันฟังอีกคำถามที่ผมถามเขาเลยนะคือทำไมตู้ชาร์จของแต่ละปั๊มเนี่ยมันวางตำแหน่งไม่เหมือนกันนะครับเดี๋ยวหน้าปั๊มบ้างเดี๋ยวหลังปั๊มบ้างเดี๋ยวหน้าเซเว่นเดี๋ยวหน้าอเมซอน เดี๋ยวเอาไปซ่อนตรงไหนก็ไม่รู้ต้องแบบมีป้ายตั้งบอกว่าตู้ชาร์จไปทางคำตอบคือเพราะความต้องการแต่ละพื้นที่เนี่ยไม่เหมือนกันครับแต่ว่าต้องอยู่บนหลักการพื้นฐานความปลอดภัยด้วยโดยหลักๆแล้วเนี่ยตู้ชาร์จของ EV Station Plus เนี่ยเขาจะมีหลักการติดตั้งคือเมื่อเราขับรถเข้ามาในปั๊มน้ำมันหรือสถานีชาร์จเนี่ยเราต้องกวาดสายตาแล้วเห็นตู้ได้ง่ายๆแต่นี้ส่วนตัวผมบางที่ก็หาไม่เจอ <laughs> ซึ่งโดยส่วนมากเนี่ยตู้ชาร์จของ EV Station Plus เนี่ยเขามักจะตั้งอยู่หน้าสำนักงานของสถานีให้บริการน้ำมันหรือไม่ไกลจากร้านสะดวกซื้อสักเท่าไหร่นะครับ และส่วนใหญ่เนี่ยจะไม่ตั้งขวางหน้าร้านค้าให้เช่าถัดมากับเรื่องของกลยุทธ์ต่อไปจะเป็นอย่างไรนะอันนี้ผมก็ถามทางพี่สิงห์เลยว่ากลยุทธ์ต่อไปเป็นยังไงนะครับอันนี้ขออนุญาตอ่านนะครับก็คือทางพี่สิงห์เนี่ยให้ข้อมูลเพิ่มเติมว่าด้วยแอปใหม่ของเราเนี่ยจะทำให้มองเห็นข้อมูลของผู้ใช้งานได้ดีมากยิ่งขึ้นมองเห็น traffic ในการใช้งานแต่ละสถานีได้อย่างละเอียดส่งผลให้ทางทีม EV Station Plus เนี่ย สามารถวางแผนขยายโครงข่ายได้ง่ายมากยิ่งขึ้นและตรงตามความต้องการมากยิ่งขึ้นโดยลำดับต่อไปเนี่ยเขาจะเริ่มตั้ง EV Station Hub มากยิ่งขึ้นซึ่งเป็นสถานีชาร์จที่ใช้ตู้ 300 แอมป์เป็นหลักเลยนะครับต่อสถานีเนี่ยจะใช้ประมาณ 3 ตู้หรือประมาณ 6 ช่องชาร์จต่อสถานีหรือมากกว่านั้น และมาพร้อมกับหลังคากันแดดกันฝนด้วยเพราะเอาเข้าจริงเนี่ยทางทีมงานของ EV Station Plus เนี่ยเขาอ่านทุกคอมเมนต์เขาฟังทุก feedback ที่เข้ามาในทุกช่องทางนะครับเขาฟังหมดนะครับยืนยันว่าคอมเมนต์ในเพจเนี่ยแล้วก็ตามกลุ่มต่างๆเนี่ยเขาเข้าไปอ่านหมดเลยนะครับซึ่งก็ยอมรับว่ามันเยอะมากๆนะครับมีทั้งดีบ้างร้ายบ้างแล้วก็ติชมให้บริการเนี่ยก็มีเยอะนะครับแล้วก็ต่อว่าเนี่ยก็เรียกได้ว่ามาครบๆทางนี้เขาก็ทราบนะฮะ โดยทางเขาเองเนี่ยก็จะปรับปรุงบริการเนี่ยให้สอดรับกับความต้องการของผู้ใช้งานให้เหมาะสมที่สุดโดยการตั้งหับเนี่ยจะประเมินจากปริมาณผู้ใช้งานในย่านนั้นๆนะครับโดยจากข้อมูลเนี่ยพบว่าผู้ใช้งานรถยนต์ไฟฟ้ามากที่สุดอยู่ในกรุงเทพและปริมณฑลซะส่วนใหญ่ นอกนั้นเนี่ยจะเป็นหัวเมืองหลักๆทั้งสิ้นเลยอาทิเช่นภูเก็ตชลบุรีเชียงใหม่หาดใหญ่ขอนแก่นและจังหวัดใหญ่ๆที่มีคนอยู่เยอะๆเนี่ยก็มักจะมีปริมาณรถยนต์ไฟฟ้าที่เยอะตามไปด้วยนะครับ ซึ่งถ้าเราสรุปรวบเนี่ย EV Station Plus เนี่ยเขามีเป้าหมายในการขยายโครงข่ายสถานีชาร์จรถยนต์ไฟฟ้ากำลังสูงเนี่ยหรือที่เราเรียกว่า DC Charging Station เนี่ยให้มันครอบคลุมทั่วประเทศก่อนนะครับซึ่งเฟสเนี้ยเขาทำสำเร็จแล้วก็คือตั้งสถานีชาร์จให้มันคุมทั่วประเทศก่อนแต่โอเคบางจังหวัดอาจจะมีแค่ตู้เดียว2ช่องชาร์จนะครับ ลำดับต่อไปเนี่ยเขาก็จะเริ่มเน้นประสิทธิภาพให้มันดีมากยิ่งขึ้นของเดิมเนี่ยคือให้มันทั่วก่อนพอทั่วปุ๊บเนี่ยก็จะทำให้มันดีขึ้นนะก็คือการ เพิ่มสถานีชาร์จเข้าไปให้มันแบบมีช่องชาร์จมากยิ่งขึ้นจ่ายไฟแรงมากยิ่งขึ้นนะครับเพื่อรองรับกับปริมาณรถยนต์ไฟฟ้าที่เพิ่มมากยิ่งขึ้นในทุกๆวันซึ่งณตอนนี้โครงการนี้เขาเริ่มแล้วครับซึ่งก็เรียกได้ว่าเขามีจุดประสงค์ที่ดีมากๆเลยนะในการต้องการขยายโครงข่ายการใช้งานรถยนต์ไฟฟ้าเนี่ยให้มันกว้างมากยิ่งขึ้นเพราะต้องยอมรับว่ารถยนต์ไฟฟ้าเนี่ยมันจะวิ่งไปไหนได้มันก็ต้องอยู่กับว่าตรงนั้นน่ะมันมีสถานีชาร์จหรือเปล่าถ้ามันมีสถานีชาร์จตรงนั้นอ่ะเราก็วิ่งไปได้ละมันเหมือนกับเป็นการเปิด map อะถ้าเรานึกถึงเวลาเราเล่นเกมอะมันเหมือนเราไปปักหวาดอะ <laughs> แล้วเราก็มองเห็นพื้นที่รอบๆอะประมาณนั้นนะครับเพราะว่าถ้าเกิดรถไฟฟ้าที่มัน range แบบวิ่งได้ไกลมากๆอะโอเคมันอาจจะไม่ต้องชาร์จบ่อยนะแต่ถ้าเกิดเป็นรถที่แบบ range ระดับกลางเนี้ยวิ่งแบบ400โลต้องชาร์จทีอ่ะโอเคถ้าเกิดเราวิ่งไปกลับ แบบจากจุด A ไปจุด B ได้กลับมาจุด A เนี่ยมันหมายความว่าเราก็วิ่งไปได้แค่200กิโลเมตรใช่ไหมแต่ถ้าเกิด พอไปจุด B ปุ๊บมันมีสถานีชาร์จเนี่ยอ่ะเราก็สามารถขยับไปจุด C ต่อได้แบบสบายๆเลยโดยที่แบบไฟเหลือๆนะมันก็ทำให้โครงข่ายมันก็จะทำให้พื้นที่ใช้งานรถยนต์ไฟฟ้าในประเทศไทยเนี่ยมันครอบคลุมมากที่สุดนั่นเองนะซึ่ง step ต่อไปก็คือการเพิ่มกำลังไฟมันแรงมากยิ่งขึ้นเพิ่มช่องชาร์จให้มันเยอะมากยิ่งขึ้นทำให้รับรถยนต์ไฟฟ้าได้มากยิ่งขึ้นนั่นเองเป็นการรองรับการเติบโตของตลาดรถยนต์ไฟฟ้าในประเทศไทยที่เติบโตขึ้นอย่างต่อเนื่องครับยังไงสำหรับคอนเทนต์นี้เนี่ยก็ต้องขอขอบคุณทาง EV Girls นะที่ชวนผมเนี่ยไปร่วมอีเวนต์นะแคมป์นอนในรถ แล้วก็ได้ไปพูดคุยกับทางทีมของ EV Station ซึ่งทำให้ผมเนี่ยได้ข้อมูลอีกมุมนึงนะจากฝั่งของผู้ให้บริการสถานีชาร์จมาว่าเขากำลังทำอะไรอยู่และในอนาคตเขาจะทำอะไรต่อไปซึ่งมันก็ทำให้ผมเนี่ยได้ข้อมูลที่สำคัญมากๆเลยว่าก่อนหน้านี้เขาทำอะไรมานะฮะเขามีเป้าหมายอย่างไรและเขาจะทำอะไรต่อไปในอนาคตครับชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามทุกช่องทางของ Paknam536 ครับวันนี้ขออนุญาตลาไปก่อนพบกันใหม่โอกาสหน้าสวัสดีครับ